สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand&House นะคะ วันนี้หมูพาทุกท่านมาอยู่กันที่ถนนสุขุมวิทกมที่ 29 นะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ ขนาดที่ดิน 22 ไร่ 2 งานเศษนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินเนี่ยก็จะอยู่ติดกับถนนสุขุมวิท แล้วก็ ในส่วนผังเนี่ยก็เป็นผังสำหรับที่ปลูกที่อยู่อาศัยได้นะคะ จะสังเกตว่าในละแวกใกล้กันกับที่ดินแปลงนี้มีโครงการใหญ่ ๆ ซึ่งเป็นที่พักอาศัยขึ้นอยู่หลายตึกเลยนะคะ ก็ที่ดินอันนี้เหมาะสำหรับเอามาพัฒนาทำเป็นโครงการ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะเป็น ตัวคอนโด หรือจะเป็นบ้านก็สามารถทำได้ค่ะ บนเนื้อที่ 22 ไร่ 2 งานเศษนะคะ ที่ดินนี้อยู่ระหว่างสถานีรถไฟฟ้า BTS สายลวดกับสถานีรถไฟฟ้าเคหะนะคะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้าย ก็ตัวที่ดินนี้อยู่ใกล้กับฟาร์มจระเข้นะคะ แล้วก็รอบๆที่เนี่ยยังใกล้กับสถานที่สำคัญหลายอย่างค่ะ เช่นโรงเรียนนายเรือนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสมุทรปราการซึ่งมีขนาดใหญ่มาก และก็ตลาดสดพร้อมกับห้างสรรพสินค้า Robinson ก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ก็ที่ดินนี้ขายในราคาตารางวาละ 100,000 บาทนะคะหากท่านผู้ชมท่านไหนแล้วก็ท่าน ผู้พัฒนาที่ดินต่างๆ เข้ามาเห็นสามารถติดต่อสอบถามมาที่หมูได้นะคะที่ Line แอด 0644161922 ค่ะ หรือที่ช่อง Facebook GoodLand and House นะคะ แล้วก็หรือเบอร์โทรศัพท์ 0644161922 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ